สวัสดีค่ะพี่น้อง รายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ รายการนี้มีนมัสการพระเจ้า แล้วก็แบ่งปันพระคำ แล้วมีนำคนรับเชื่อ ให้ได้ชีวิตใหม่ในพระเยซู แล้วก็มีการอธิษฐานเผื่อคนป่วยทั่วโลก ไม่ว่าใครก็ได้ ถ้าป่วยแล้วในนามพระเยซูหายหมด แต่ขอให้เชื่อ 100% 10 นิ้วประนมบังคมยอไหว้ ทั้งหญิงทั้งชายที่เมตตาแม่เพ็ญนะเอ๋ย วันนี้วันอังคารขอพระวิญญาณทรงนำ จิตใจสุขล้ำระบายใจไปวันนะเอ๋ย ว่าแม่เอ๋ยระบายใจไปวันนะเอ๋ย จิตใจดีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่ไปหวันได้ ในสุภาษิตบทที่ 15 ข้อ 13 จิตใจที่เป็นสุขทำให้หน้าตาสดใส จิตใจที่ร้าวรานทำให้ดวงจิตวิญญาณแหลกสลาย ฉะนั้นอย่าจิตใจร้าวราน อย่าจิตใจพาล อย่าจิตใจชั่ว จิตใจต้องดีงามที่มาจากพระเจ้า อธิษฐานก่อนค่ะ ฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้า Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลอง แต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้าย เหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจ อาเมน ฮาเลลูยา ขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะ โอ้พระบิดา หากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระคำนำสุขนี้ไปทั่วโลก เพื่อเจิมคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจ ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีในวันนี้ ขอให้ใจร่าเริงทุกคน ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะ ที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซู อาเมน ฮาเลลูยา โซโรโกซีนังกาเซโนโตโกโฟรกาเซ ฝนตกยุงชุมพี่น้อง ที่บ้านพี่น้องเป็นไงมั่งอะ พายุอะไรคาวิกิอะไรนั่นน่ะมานะ ฝนตก เดี๋ยวเย็นนี้เห็นเขาบอกเย็นนี้แถวบ้านแม่เพ็ญจะตกอีก แต่ปกติแล้วตก เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนแล้วพี่น้อง แต่ตกแผลกๆ แผลกๆ ทั้งคืนนะ แต่เขาบอกว่า 4 โมงเย็นเนี่ย ราว 4 โมงเย็นจะตกเยอะ ฉะนั้นพี่น้องไปไหนก็ไปช่วงนี้นะ เดี๋ยว 4 โมงเย็นก็เข้าบ้านซะ อ้าว นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงค่ะ Thank Jesus, praise Lord, praise Lord. ขอบคุณพระเยซู สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สร รเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าช่วยคนให้รอด คนตาบอดก็ให้ได้ คนใบ้ก็พูดได้ เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้า พระเยซูทรงอมตะ พระเยซูทรงชนะในโลกลา พระเยซูทรงมีพระเมตตา พระเยซูทรงฤทธากว่าผู้ใด พระเยซูทรงเป็นแสงสว่าง พระเยซูทรงส่องทางชีวิตใหม่ พระเยซูทรงให้ทุกคนเร่งกลับใจ พระเยซูทรงให้ชีพใหม่แก่เราทุกคน พระเยซูผู้ทรงเสียสละ พระเยซูคือพระให้รอดพ้น พระเยซูคือพระเจ้าของเราทุกคน พระเยซูให้รอดพ้นเผาไฟเอ่ย ฮาเลลูยา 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 ลูกขอกราบลงแทบพระบาท ขออภิวาทเบื้องบาทองค์พระเยซู กราบพระบาทพระเจ้าก่อนค่ะ กราบพระบาทพระเยซูค่ะ เอาใหม่นะคะ ลูกขอกราบลงแทบพระบาท ขออภิวาทเบื้องบาทองค์พระเยซู พระคุณมากมายทรงสอนให้ลูกได้รู้ ทรงช่วยกู้เฝ้าดูแลด้วยพระทัยเมตตา น้ำตาไหลเลยพี่น้อง ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงชำระให้ด้วยไฟ ให้ดวงใจข้าหมดสิ้นจากความชั่วช้า น้ำตาไหลเลยพี่น้อง ทรงล้างใจให้ใหม่จึงบริสุทธิ์ในทุกเวลา ดวงใจข้าได้เปิดกว้างเห็นทางสว่างของพระเยซู ฮาเลลูยา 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 พระเจ้ามาเปิดใจให้เห็นทางสว่างของพระเจ้านะ เราถึงได้เป็นคนใหม่ในพระเยซู น้ำตาไหลเลยเพลงนี้นะคะ ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งกล่อมใจมุ่งตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา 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 สลาติยาซีนิโอฟาราติยาเซเร ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน มลทินชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน ผีมารร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน ความมั่งคั่งกลับมาความร่ำรวยกลับมาในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โยนไปนั่นแหละให้หมดให้เม็ดและโลกจะแตกแยกเป็นช่วงเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองข้าแม่พระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าไม่อวดตัวไม่อวดรู้ไม่อวดรวยนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้นะคะสุภาษิตบทที่15ข้อ13 A joyful heart has a good effect on the countenance because of the pain of the heart there is a stricken spirit ใจยินดีทำให้ใบหน้าแช่มชื่นแต่ใจเศร้าหมองดวงจิตแหลกสลายฉะนั้นอย่าให้ ดวงจิตแหลกสลายอย่าให้เศร้าหมองกันนะคะ ใจร่าเริงใบหน้าสดใสแต่ใจเศร้าหมองดวงจิตต้องสลายขอใจร่าเริงทั้งหญิงชายใจไม่สลายขอให้เป็นใจดีที่มาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าเอาใจดีใส่ในเราทุกคนแล้ว ใจที่ว่าเป็นหินนั้นทิ้งลงทะเลแล้วนะ สุภาษิตบทที่12ข้อ25 anxious นะแปลว่าการกระวนกระวายใจหรือวิตกกัน Care in the heart of a man is what will cause it to bow down, but the good word is that make it rejoice นะความวิตกกังวลหรือความวิตกกังวลทำให้หนักใจ แต่คำปลอบโยนทำให้ใจพองโตนะคะ ทำให้ใจร่าเริง rejoice แปลว่าใจพองโตหรือใจร่าเริงใจชื่นชมยินดีนั่นเอง rejoice แปลว่าชื่นชมยินดีแปลได้หลายอย่างภาษาอังกฤษไม่เป็นเรื่องชอบมาก ความวิตกกังวลทำให้ทุกคนหนักใจทำให้ห่วงใยใจไม่เป็นสุขจริงขอให้ใจไม่กังวลกระวายในทุกสิ่งให้สุขจริงในพระเจ้าทรงล้างใจในทุกวันเอ่ยให้พระเจ้าทรงล้างใจตั้งแต่หัวจรดเท้าตั้งแต่ตี 4กว่าตี 5ทุกวันในพี่น้อง ขอพระเจ้าทรงล้างใจและล้างคนทั่วโลก ให้มีใจพระเจ้าใจใหม่ที่ใจพระเจ้าใจบริสุทธิ์หยุดบาปทั้งปวงนะคะ ใจดีใจชื่นชมยินดีตลอดเวลาสุภาษิตบทที่17ข้อ22อันนี้แม่เพ็ญชอบมากนะแต่งเพลงได้เยอะนะเพลงนี้ สุภาษิตบทที่17ข้อ22เนี่ย A heart that is joyful does good as a cure but a spirit that is stricken make the bone dry เห็นไหม ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีแต่จิตใจชอกช้ำทำให้กระดูกแห้ง นะ แต่เวอร์ชันนู้นก็เวอร์ชันที่หนังสืออีกเล่มนะ จิตใจเป็นสุขเป็นยาขนานเอกแต่วิญญาณที่ร้าวรานทำให้ใจกายห่อเหี่ยว <laughs> คล้ายกันเลยพี่น้อง แต่นี่ภาษาอังกฤษว่า bone dry bone dry กระดูกเหี่ยวแห้งกระดูกมันแห้งไป ใจสลายไปจิตวิญญาณก็ห่อเหี่ยวไม่อยากไปโบสถ์ไม่อยากทำงานรับใช้ไม่อยาก พูดเรื่องพระคำไม่อยากประกาศข่าวประเสริฐใจมันแห้งหมดเลยอะนะเราต้องพูดหนุนใจกันข้อนี้สำคัญมากพี่น้อง นะใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีแต่จิตใจที่ชอกช้ำทำให้กระดูกเหี่ยวแห้งกระดูกแห้งไปหรือว่ากระดูกชอกช้ำหรือว่าทำให้กายใจห่อเหี่ยวนะไม่ควรทำให้เพื่อนชอกช้ำควรพูดหนุนใจอันนี้แม่เพ็ญบอกทุกวัน การติว่าเพื่อนการด่าเพื่อนนี่เพื่อนใจหูใช่ไหมไม่อยากไปโบสถ์ไม่อยากทำอะไรเลยใช่ไหมบาปเราบาปหน้าที่ว่าคือพระเจ้าว่าพระเจ้าตัดสินเองพระเจ้าตีเองพระเจ้าตีคนที่เลือกไว้คนที่พระเจ้าทรงรักฉะนั้นเราไม่มีหน้าที่ไปตีสอนเขานะคะบอกได้บอกพระคำเนี่ยบอกพระคำทุกวัน ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีใจที่ไม่ดีทำให้กระดูกแห้งไปจิตใจเฉาไป ขอให้ใจร่าเริงทุกวันเรื่อยไปขอให้ใจจากพระเจ้าเฝ้าชำระไม่ให้หลงทางนะคะไม่ให้เราเนี่ยหลงทางจากพระเจ้า ถ้าพระเจ้าเจิมแล้วพระเจ้าทรงให้ใจใหม่แล้วแล้วก็ขอใจใหม่ทุกวันขอให้พระเจ้าชำระทุกวันเปลี่ยนเส้นใหม่ทุกวัน ใจที่โกรธใจงี่เง่าใจโกรธโลภหลงยังมีอยู่ยังค้างอยู่บางทีติดนิสัย กันนีทีเหนียวไม่ยอมให้เพื่อนเพื่อนลำบากอยู่ก็ต้องให้เข้าไปพี่น้องแต่ไม่ต้องให้ เขาเรียกว่าให้ยืมไหมติดหนี้สีสินนั้นไม่ควรแต่ถ้าเพื่อนไม่มีควรจะให้ นะ9 บาท10 บาท100 บาทก็ให้เข้าไปนะถ้าเรามี100เราก็ให้เขา50เราเก็บไว้50มั่งเราอย่าให้เขาหมดนะ อ้าวเพลงจากสุภาษิตบทที่17ข้อ22ใจร่าเริงใจยินดีมีหน้าตาที่สดใส หากคนใดใจเศร้าหมองดวงจิตสลายปลดความวิตก เลิกบ่นเถิดหญิงชาย จะสบายพบสันติสุขในทุกวัน คำปลอบโยนทำให้ใจเป็นสุข ไม่พูดให้ทุกข์แต่พูดหนุนใจให้สุขสันต์ พูดสิ่งดีมีประโยชน์ในทุกวัน หนุนใจกันเป็นยาอย่างดีชีวีร่าเริง หนุนใจกันเป็นยาอย่างดีชีวีร่าเริงเห็นไหมพระเจ้าให้แต่งกลอนเพลงเนี่ยหนุกนี่พี่น้องอยู่กับพระเจ้าอะต่อไปเพลงต่อไป ใครมีธรรมนำสุขทุกชีวี หน้าตานี้ออกมาสง่าสดใส ราศีเปล่งออกมาผ่องอำไพ จิตภายในใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี จิตภายในใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี จิตใจดีมีร่างกายที่เข้มแข็ง ในทุกแห่งควรพูดหนุนใจในทุกที่ ไม่ต้องทานยาบำรุงปรุงของดี แต่ทุกที่ครองใจดีนี้สุขสำราญ งดเศร้าหมองครองใจให้แจ่มชื่น หลับหรือตื่นมีจิตดีเพราะมีพระวิญญาณ ทรงนำทุกเวลาชีวาสำราญ จิตเบิกบานเพราะมีพระเจ้าเข้าอยู่ในใจ จิตเบิกบานเพราะมีพระเจ้าเข้าอยู่ในใจ จิตเบิกบานเพราะมีพระเจ้าเข้าอยู่ในใจเข้าสถิตในใจนั่นเองใครมีพระเจ้าและจิตใจจะแช่มชื่นและอ่านพระคัมภีร์หนุกอ่านทั้งวันทั้งคืนได้เลยมันไม่เป็นอ่านเป็นสิบสิบบทสิบสิบหน้านะวันหนึ่งอะ ต่อไปเพลงที่พระเจ้าให้อีกเกี่ยวกับสุภาษิตบทที่17ข้อ22เนี่ยนะ จิตใจดีคำพูดดีก็ออกมาดี ย่อมเป็นที่นับถือของคนทั้งปวง จิตใจดีมีพลังรุ่งโรจน์โชติช่วง คนทั้งปวงขอให้มีจิตใจที่ดี ขอพระองค์ทรงช่วยนำทุกอย่าง ขอทรงสร้างใจให้ใหม่ในวันนี้ จะทำสิ่งใดขอให้ใจคิดทำสิ่งดี ขอทุกที่มีพระเจ้าเข้าครองในใจ ขอทุกที่มีพระเจ้าเข้าครองในใจถ้ามีพระเจ้าอยู่แล้ว ไม่มีอันตรายใดๆพูดออกมาเป็นกลิ่นดอกไม้เลยพี่น้อง <laughs> ต่อไปเพลงสุภาษิตบทที่17ข้อ22อีกนะหลายเพลงเห็นไหม ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีผู้ที่มีใจชอบธรรมทำให้กระดูกแห้ง ขอพระองค์ทรงให้ใจดีนี้ทุกคนแห่งใจไม่เหี่ยวแห้งเพราะไม่แล้งน้ำใจใจเป็นสุขเป็นยาอย่างดี ส่วนใจพาลนี้ทำให้ใจไม่ผ่องใส ทุกคนไม่ว่าทำสิ่งใดให้ใจสดใสจะมีราศีเปล่งออกมาให้ใจสดใสคนเห็นพระเจ้าในตัวเราดีทั้งเพนะพระเจ้า ให้เขียนมาบอกพี่น้องอ่ะ ดีทุกอย่างให้คนเห็นพระเจ้าในตัวเราเปล่งออกมาเป็นสง่าราศีเป็นพระสิริของพระเจ้าเต็มตัวเต็มร่างแวววับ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 ไปไหนนะเวลาพูดอะไรก็ ราศีของพระเจ้าออกมาจากตัวเรานั้น ขอบคุณพระเจ้า เหมือนกับที่โบสถ์ให้เขาเห็นนะแล้วแม่เพ็ญวางมือก็เห็นพระเจ้าผุดที่มือ เวลาแม่เพ็ญวางมืออยู่ก็ ไฟออกมาจากปากนั่นมือไฟออกมาจากมือเขาเห็นเพคนที่มีตาพระเจ้าอะนะคนที่มีตาพระเจ้าใจบริสุทธิ์จะเห็นพระเจ้าขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกา ให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทุลาพระทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกแม่เพ็ญไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกทุกวัน นะ ไม่อยากให้พลาดพระพรให้เป็นพระพรแก่คนอื่นทุกคนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อพูดดังๆเลยค่ะคนที่ผิดหวังหนี้สินกำพร้าหย่าร้างลำบากจะฆ่าตัวตายไม่ต้องฆ่ามาหาพระเจ้ายังทันให้พระเจ้าชุบชีวิตใหม่ยกเสียงขึ้นเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้า ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดพี่น้องและพระเจ้าปกปักรักษายังกะไข่ในหินทุกวันถ้าไม่เลิกบาปพระเจ้าก็ไม่คุ้มเลยพี่น้องเราต้องเลิกบาปให้หมดนะ ไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหอไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวตามพระองค์ทรงนำพระเจ้าท่านนำเองพี่น้อง อ้าว ใครที่รับเชื่อเสร็จแล้วก็ไปรับบัพติศมาที่โบสถ์ใกล้ๆบ้านท่านไปฟังพระคำให้เข้าใจอ่านพระคำทั้งเล่มมันแหละให้เข้าใจอ่านทบทวนด้วยให้ซึมลึกเข้าไปออสโมซิสเข้าไปในหัวใจปฏิบัติเป็นคนใหม่ในพระเยซูนะคะ ช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกและพี่น้องที่เจ็บป่วยเอามือขวาวางไว้บนหัวเลยนะคะขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากแม่เพ็ญให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะเอามือขวาวางบนหัวเลยค่ะโซโรโคฟาเนฟาแกเซ ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณนะ ปะกาสโกฟานังฟายังปะกาชิโฮโรฟานังกาเซนะกาเซนะกาเซ ตั้งแต่หัวจรดเท้า พระเจ้าเปลี่ยนศีลใหม่ให้ลูกและพี่น้องทุกคนด้วยเถิด เพคะ ปะกาละกาเช ผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในร่างนี้ และร่างของคนที่เป็นลูกพระเจ้าทุกคนในโลกนี้ ปะกาชิโฮโรโกโฟเรกฟานังกาชินันตโกโฟเรกาเซ ขอพระเจ้าทรงช่วย เจิมด้วยไฟ บัพติศมาด้วยไฟ ขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ออกฤทธิ์ในชีวิตลูกและชีวิตลูกทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ด้วยเถิดเพคะ ฮาเลลูยา สงครามหมดไป การไหว้รูปเคารพหมดไป แก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไป แก๊งใส่ร้ายต่างๆ ให้หมดไป นินทาลาวนให้หมดไป สัมสอนทางเพศให้หมดไป ให้พระเจ้าเผาเหมือนเมืองบาบิโลนที่พระเจ้าเผามาแล้วเพคะ โซโรโกเซ ถ้าชั่วนักพระเจ้าเผาให้หมดเพคะ โลโกชีตะกะเซ เขมรขอให้กลับใจด่วน โซโรโกชีนะก็อย่าใส่ร้ายคนไทยนักเลย โอ้ ชีกะกะเซตะกะเซ ขอให้คนไทยชนะ โลโกชีตะกะเซ ไม่ว่าอยู่มุมไหนของโลก ขอให้คนไทยชนะ เพราะคนไทยผู้ทรงคุณธรรม ไม่หวังยศ ไม่หวังตำแหน่ง ไม่หวังเงินทอง ไม่หวังลาภสักการะ หวังแต่ให้พระเจ้าเข้าสถิตอยู่ในใจ พระเจ้าจะอยู่กับเราทุกเมื่อ จะได้มีชัยชนะ โอ้ สิกรกาซีนตโกโฟ เพราะผู้ที่แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งกู้พิศวาส แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่นั้น มีแต่ความเน่าเปื่อย เป็นชีวิตเนื้อหนัง เป็นชีวิต ไม่ใช่ชีวิตพระวิญญาณ ไม่ใช่ชีวิตที่พระเจ้าให้ โลชิกรกาซีนตโกโฟ เป็นชีวิตทางโลกนะ กินกามเกียรติ กินกามเกียรตินะ หวังแต่กิน หวังแต่เรื่องกาม บ้าเรื่องรัก รักใคร่ใคร่ บ้าแต่เงินทองข้าวของ เกียรติ หวังเอาเกียรติเข้าตัวนะ เอาตำแหน่ง เอาชื่อเสียงเข้าตัว พันนี้ นั่นทางโลกเพ พี่น้อง เราไม่หวังพันนั้น เราหวังแต่พระเจ้า รอพระเจ้า รอคอยการกลับมาของพระเจ้า หวังเพื่อทำดี ถวายเกียรติแก่พระเจ้า หวังเพื่อเป็นพระพรแก่คนอื่น หวังเพื่อช่วยคนให้พ้นบึงไฟนรกกันนะ ให้เจิมคนหลงให้กลับจิต คนทำผิดให้กลับใจกัน หวังแค่นั้นเอง รอพระเจ้า พระเจ้าบอกแล้วให้รอพระเจ้า โดยการทำดีไม่มีที่ติ รอจนกว่าพระเจ้ามารับเราทุกคน เห็นไหม พระเจ้าตรัสไว้ วลกะซีโดโกซี นั่นแหละ คนนั้นแหละถึงได้พบพระเจ้าตัวจริงนะ พระเจ้าทรงเลือกไว้แล้ว ฉะนั้นต้องรอพระเจ้าจริงๆ พี่น้อง แต่ทำความดีขณะรอไปด้วย ทำความดีไปด้วย รับใช้ไปด้วย เผยแพร่ข่าวประเสริฐไปด้วย ช่วยคนไปด้วย โลโกชีโนโกโฟ ช่วยสังคมไปด้วยนะ พระกสิให้คนเห็นพระเจ้าในตัวของเรา สานังกะสโรโฟเรกฟาเรกซีนันตกะเซ ขอพระเจ้าทรงรักษาคุณอารีให้หาย และขอพระเจ้าเทพระพรให้ลูกด้าว ลูกเจ้าเอ ลูกจักริด ลูกจงดี ลูกอภิญญา ลูกปุ๊กปิ๊ก ลูกตวงพร ลูกไฮโล พี่รัตดา น้องเมธา น้องสองล่า น้องเล็ก น้องรวย น้องสอยเกลอนอก สุกรโก ลูกวรพร ลูกน้อย ลูกสุพิน พระคาเซฮานังเช ลาตะกะเซและทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรโดยเฉพาะลูกวานีด้วยปะกะซิโกโตโกเซเขาก็รักพระเจ้าเหมือนกันโลทิกะซิโนโตโกโฟลกะเซ ลาตะกะซิโนโตโกโฟลกะเซฮารังซิโนกะเซและหลายท่านด้วยกันที่รักพระเจ้าพอสัมผัสกับแม่เพ็ญปุ๊บแม่เพ็ญพูดให้ฟังว่าพระเจ้าดีพันนั้นพันนี้เขาก็รักพระเจ้าโอ้พระบิดาให้คนที่รักพระเจ้าทุกคนนั่นแหละพระเจ้าทรงอวยพรเข้าถึงลูกหลานเพคะพระกาเซฮาโกโฟเลยค่ะขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอให้ทุกคริสตจักรหันมาเดินทางฝ่ายพระวิญญาณหันมาเดินโบสถ์ไฟกันโลเคชิโนโกเชให้มีโบสถ์ไฟกันทุกโบสถ์เซอร์กาเซไฟของพระเจ้าจะเผาผลาญอำนาจผีมารซาตานหมดวารกาเซทุกโบสถ์วารกาซีโอโกโฟรกาเซนกาเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน10 นิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ๋ยว่าแม่เออฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ๋ย ปุโรหิตของพระคริสต์นำความคิดเหมือนพระคริสต์ทุกอย่างทุกวันช่วยกันสรรสร้างเดินตามอย่างพระเยซูผู้เดียวเช้าคืนเฝ้าเดี่ยวเป็นนิสัยไม่โกรธใครใจไม่ห่อเหี่ยวยึดคำสอนพระเยซูผู้เดียวรักกลมเกลียวให้อภัยให้อภัยทำสิ่งใดขอพระองค์ทรงนำจิตจดจำพระคำสดใส พอเดินตามพระเยซูเรื่อยไปถึงหลักชัยไปสวรรค์นั้นทุกคน ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่ขี้ลักไม่ขี้จรลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่คดไม่โกงไม่โด่งไม่ดันไม่ตีดันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่ลวงประเวนทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรนะแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะ 31,098 ข้อพระเจ้าอวยพรให้ถึงลูกหลานท่านด้วยทุกคนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ